ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น อีกแล้วนะ วันนี้กลับมาเล่นเกมเกมเดิมที่เคยเล่นไว้นะครับทุกคนเล่นไปครั้งเดียวนะครับ Legend of Perseus ครับทุกคน ก็วันนี้ผมเอาทุนมา สามพัน บาทนะครับผมจะ bet หนักนะครับเพราะว่าได้กำไรจาก ผีเสื้อมานะทุกคน ผมเอากำไรผีเสื้อมาใส่ต่อเลยนะครับ ไปครับทุกคน bet ห้าสิบบาทไปครับใช้เราได้ครับทุกคน จะเราห้าเป้งพอนะครับ ไอ้เชี่ยว้าวว้าว โอเค โอเค เจ็ดสิบบาทเดี๋ยวนี้ เกมนี้ฟรีเกมดีนะทุกคนต้องลุ้นได้เข้าฟรีเกมนะ เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงโอ้ยากว่ะแม่งช่องเดียว โอเคได้ช่องเพิ่มแล้วครับ มาปะ โอเคโอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกอะรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับทุกคน สิบหมดครับ ฟรีเกมเกมนี้ดีมากผมบอกเลยนะ มีสองเกมที่ผมชอบมากเลยทุกคนการูด้าเจนกับ ไอพีโซเนี่ยทุกคนดีมากนะทุกคนผมชอบนะ ดูดิ เปิดเดียวเจ็ดร้อยบาทอะโหดละ ตอนนี้อะไรเจ็ดร้อยห้าสิบสวย ตกคูณมันจะเราส่งไปเลยนะทุกคนตาม ที่เราจ่าย สัญลักษณ์ไหนที่มันมีตัวคูณติดมาแล้วมันจ่ายนะเฮ้ยดอกนี้โอ้โหไอ้เหี้ย มันจะเอาตัวคูณไปสะสมไว้ข้างบนนะครับแล้วก็จ่ายนะ โอ้โหหนึ่งหมื่นวิธีไม่จ่ายคนเลย โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเปลืองเลยทุกคน โอเคทุกคนดอกนี้ห้าร้อยสิบครับ ไปคิวคูณสิบแปดสามร้อยหกสิบสวย ตัวเอสามร้อยเนี่ยทุกคนดูดิมันมันโหดนะ ตอนต่อทุกคนพันสองครับ ขอสัญลักษณ์มาแพงลงมาหน่อยเดี๋ยวเพื่อนได้ป่ะ ว้าว ไอ้เชี่ยว้าวครับทุกคน เฮ้ย มันรับถือว่าเปิดเปิดหัวได้ดีครับทุกคนสองพันหกร้อยครับฟรีเกม โอเคมาอีกแล้ว มาไวครับมาไว ผมมาสองพันแล้วครับทุกคน สวยเพื่อน โอ้โหว้าว เดี๋ยวว้าวเดี๋ยวฮัลโหล โอเคครับได้เพิ่มอีกแปดครับทุกคน ตอนนี้ใหญ่เก้าเก้าศูนย์นะทุกคนตัวเอ หายหายสองยี่สิบตัวเอหน่อยโอเคตัวเอหน่อยแถวแรกแถวสองตัวเอเพื่อนรอนานแล้วฮัลโหลแม่ง เวนะ หนึ่งพันหกร้อยไม่เป็นไรถือว่ายังจ่ายอยู่นะ โอ้ยยังแม่งหมดแล้วเส้นเปลืองรอบมากเลยทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราจะปรับ bet นะทุกคน เพราะดูทรงแล้วเนี่ย ดูทรงแล้วมันเหมือนกำลังจ่ายนะทุกคนเป็นช่วงจ่ายนะ ตัวเจหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ โอเคครับบวกมาสองพันห้าสิบบาททุกคนปรับ bet เลยครับ โอเคครับทุกคนเราจะ bet ร้อยห้าสิบหมุนนะทุกคน ไปครับ เอาไอ้เหี้ยเข้าเลย what the fuck <laughs> เกมไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันล่อกูอยู่อ่ะ ดีนะผมปรับ bet ก่อนอ่ะ ไอ้เหี้ยเกมแม่งอะไรวะ โอ้โหแล้วเข้ามาก็จ่ายแค่สี่ห้า สี่สิบห้าบาทเข้าฟรีเกมหนึ่งร้อยนะเฮ้ย จ่ายมาสมราคาหน่อยดิโอเคโอเคสวย สวยดอกนี้แพงดอกนี้แพงสามพันสอง สวยเพื่อนดอกนี้แพงกว่าสามพันสี่ไอ้เหี้ยแพงมาสองร้อย <laughs> โอ้ยดาบดาบแปดพันสอง เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ หมื่นห้าพันเก้าร้อยเชี่ยมามามาครับทุกคน คนยี่สิบสามนะนะ คนยี่สิบสามนะครับ โอ้โหแล้วว่าวว่าวสามดอกเป็ด ไอ้ที่บอกเนี่ยไม่เคยได้คาขึ้นมาจ่ายเลยว่ะทุกคนตกแพงอะ ลงมาจ่ายหน่อยเดี๋ยวเพื่อน โอ้โห ดอกหลังๆว่าวรัวแล้วทุกคน ไอ้เชี่ยถ้าไม่มีดอกแรกๆนี่คือผมแจ้งนะทุกคนเพราะว่า สี่ห้าหกหมื่นสุดท้ายเนี่ยมันไม่จ่ายเลยนะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเข้าไปเกมอีกแล้ว ไอ้เชี่ยแต่โคตรดีคนเกมนี้ กด พอแล้วครับคนคือเกมนี้ผมพอแล้วผมดูทรงแล้วน่าจะเกิน limit ตัวเองแล้วนะ สิบหมุนนะทุกคน โอ้โห สวยเพื่อน โอ้ยเพิ่งจัดมาแล้วเดียวเอง โอเคโอเคโอเค มาหน่อยเพื่อน ฮัลโหล โอเคดอกนี้ดอกนี้ใหญ่ครับสามพันเก้าร้อยครับทุกคน สวยสวยสวย อยากได้อีกอ่ะเพื่อนมันฟรีเกมหนึ่งร้อยมันควรจ่ายแพงกว่านี้ โอ้โหได้แค่นี้ครับดูทรงแล้ว สามร้อยสี่สิบ เฮ้ยจ่ายแพงกว่านี้ได้ปะวะเพื่อนเอ้ย ไม่งกนะทุกคนเลย โอเคของเราสิบบาทครับไข่ สองยี่สิบครับ โอเคครับตัวคิว ยังไม่จบยังไม่จบแค่นี้ ยังไม่จบแค่นี้หนึ่งพันแปดร้อย โอเคจบแค่นี้แล้วครับทุกคน ไม่ใช่สามห้าสามสามหนึ่งศูนย์เฉย <laughs> โทรศัพท์เฉย what the fuck โอ้ทุกคนบวกมันบวกมาสิบเท่าครับผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว ก็นี้ประมาณนี้ทุกคนบวกมันสิบเท่าทุกคนทุนสามพันบวกมาสามหมื่น ไอ้ฟรีเกมรอบรอบสองแม่งจ่ายมาหมื่นหกทุกคน จะช็อก ก็นี้ประมาณนี้นะทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคนแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ